เอาแล้วครับโอ้ยเฮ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 ้ยลอยแบบโอ้ยน่ากลัวเว้ยน่ากลัวเว้ยโอ้ย ลึบุญรัตน์ไปไปอย่างนั้นโอ้โหไปน่ากลัวจริงๆครับโอ้ยใจเย็นๆบุญรัตน์เอ้ยโอ้ยน่ากลัวจริงๆกลัวจริงๆอะกลัว ไปเบาๆเย็นๆเอาเอาแท็กเกาะพื้นไปก่อนโอ้ไปแบบหมาลอยไปเลยครับบุญรัตน์นี่หมายเลขยี่สิบห้าแรงจริงๆครับ โอ้ยแรงจริงๆครับบุญรัตน์นี่แรงจริงๆครับแรงจริงๆครับใจเย็นๆไอ้หนูเอ้ยไอ้หนูเอ้ยโอ้โห โชว์เหนือมาเลยครับเวลาโดดหนูระวังลูกหนูระวังไอ้หนูระวังโอ้โหช่วงสับสับระนาดนี่สุดยอดจริงๆครับนะสำหรับรถ ยู ที วี แบบนี้นะครับ ครับโดยหมายเลขยี่สิบห้านี่บุญรัตน์นะครับภาพจับอยู่ที่บุญรัตน์นะครับ คือไทยแช่มชื่นโอ้แรงจริงๆนะครับ แรงจริงๆครับเนินไม่ได้เนินโดดลอยนะครับเนินมันกดนะครับระวังให้ดี ไปแล้วครับไปแล้วฮะหมายเลขยี่สิบห้าครับ นำออกมาห่างเลยครับนำโอ้โหโดดแต่ละลูก มันได้ใจจริงๆเว้ยใจเย็นๆเว้ยบุญรัตน์ใจเย็นๆโอ้โหทำให้โกวิทนี่ไปไม่เป็นเหมือนกันครับ โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับจะเอาร้อยแต้มอีกแล้วครับจะเอาร้อยแต้มอีกแล้ว มาแล้วครับยี่สิบห้า โอ้โหแรงจริงๆฮะแรงจริงๆครับ โอ้โหวิ่งหนึ่งนาทีเศษๆนะวิ่งเร็วกว่า วิ่งเร็วเร็วกว่าพวกการ์ตูนอีกโอ้สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆฮะ โกวิทครับโอ้โห หนึ่ง สามสองฮะโอ้โหวิ่งไล่เลี่ยเวลาของการ์ตูนเลยครับ สุดจริงๆฮะ
มองฮะ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีจัดอยุธยาได้ที่ครับบ่อดิน เตรียมครับ ไปแล้วครับ หมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าครับธนวัฒน์ครับหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งครับสมเกียรติ เออ อันนี้ขับซ้อมหน่อยเว้ยอันนี้ขับซ้อมหน่อยตามมาเร็วเหลือเกิน ตามมาเร็วหน่อย อันนี้ซ้อมหน่อยครับโอ้เขายังชั่วเอาทายกในทายกครับ ภาพจับมาที่คันขาวคันนี้ฮะ มีชนริบบิ้นมีหลักล้มอีกแล้วครับไปกันเร็วฮะเตครับ ไปช้าเหมือนกันครับรอบนี้ ทวนกันมาสนุกครับทวนกันมาสนุก ไม่รีบไม่เร่งครับไปเรื่อยๆครับ เฮฮาปาร์ตี้กันครับ หนึ่งศูนย์เก้าครับนำออกมาแล้วครับคันสีขาวคันนี้ รถคันนี้นี่ ไม่ต้องทำอะไรนะครับซื้อมาก็เอามาเล่นได้เลยเกิดมาก็เล่นเลยครับไม่ต้องมาปรับแต่งอะไรมากมาย ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรมากมายครับ หนึ่งศูนย์เก้านำออกมาครับ โอ้โหเปิดสวยจริงๆครับสำหรับพระนวัฒน์ครับ พระนวัฒน์มาโดดล็อกน้ำหนักนี่ช่วงอัพช่วงล่างนี่เก็บอาการดีเหลือเกิน เราอยู่ในรุ่นของ ยู ที วี ครับไม่เคยเห็น ยู ที วี วิ่งมาหลายปีแล้วฮะสำหรับสนามแบบนี้ ครั้งสุดท้ายก็ออมโตฟี่ครับ ไม่รู้เบอร์ก็เอาสีรถก็ได้ไม่รู้เบอร์เอาสีรถ กดเวลาแล้วครับสำหรับ ธนวัฒน์ครับ เอาเอาสีรถครับ ยู ที วี รายงานเอาสีรถมาจำเบอร์ไม่ได้ก็ทีมงานกรรมการในสนาม หมายเลขหนึ่งสองหนึ่งครับสมเกียรติที่ท้ามาเลยครับ เพราะเห็นเจ้าตาโดดไปแล้วไม่กล้าตามตาครับ โอ้โหผิดฟอร์มป่ะ ขับผิดฟอร์มเลยครับ สงสัยกลัวไอ้ต้าครับตาโดดเมื่อกี้เราไม่กล้าไปกันเลย อ๋อ ยางรั่วครับ ว่าแล้วขับผิดฟอร์มครับ หลังขวาครับมีปัญหายางรั่วครับเปลี่ยนครับสั่ง service เปลี่ยนยางเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนยางเดี๋ยวนี้ เอาแล้วออกมาก่อนแล้ว คันสีดำวันนี้ นำออกมาครับโอ้ยตามติดมาไป มีงานรถครับ โอ้ อนุรักษ์ที่นำออกมาครับ วัยรุ่น บ้านฉางไม่ยอมเหมือนกันครับวัยรุ่นบ้านฉาง วัยรุ่นบ้านฉางไม่ยอมอนุรักษ์หนีครับหนีเข็นรถอย่างเดียวครับ วัยรุ่นบ้านฉางรถจะเตี้ยกว่านะครับยางจะเบอร์เล็กกว่าซอฟกว่า วัยรุ่นบ้านฉางครับเอาแล้ววัยรุ่นบ้านฉางนำออกมาบ้างครับ อนุรักษ์ก็ไม่ยอม ให้หนีออกไปไกลนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับแรงครับโอ้โห อนุรักษ์ครับ อนุรักษ์โอ้ยจับจับม้วนเดียวเหมือนกันครับวัยรุ่นบ้านฉางเหนื่อยแล้วครับตอนนี้ วัยรุ่นบ้านฉางเริ่มเหนื่อยครับ เจออนุรักษ์ที่ไม่ยอมครับอนุรักษ์ไม่ยอมเลยฮะ ขับนี่ ไม่แพ้ลูกชายเลยนะสองคนนี่ บุญรักษ์กับอนุรักษ์นี่ขับแบบไม่แพ้ลูกเลยฮะ จริงๆพ่อกับลูกน่าจะเจอกันนะรอบนี้เอาเอาเชือกเชือกเชือกไม่หลุดเชือก เชือกไม่หลุด เชือกไม่หลุดครับมีบวกอีกแล้วโอ้ยเชือกต้องหลุดนะครับ เสียมอเตอร์ครับ เจอกับ วันวันหาแต่เรื่องครับอยุธยาครับวีรพล มาแล้วครับโอ้โหในจอท่านผู้ชมครับ โอ้ยสูสีสวย โอ้ยน่ากลัวจริงๆเลยหลุดแท็กครับ โอ้ยหลุดแท็กมาแล้วครับเอากลับเข้ามาได้ครับโอ้ยลอยสุดลำเลยครับใจเย็นๆพอคุณพอคุณหัวใจเย็นๆโอ้โห ทั้งหมดนี่ยังไม่เคยวิ่งลายคู่แบบนี้เลยฮะเคยแต่ท่องป่าเที่ยวป่ากัน นะครับมาเจอแบบนี้เนี่ยโอ้โห มันได้ใจอะไรจะเกิดขึ้นวิ่งกันแล้วหน้าดูใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โหพอคุณพอคุณหัว โอ้ นี่คือในรุ่นของ ยู ที วี ครับ เราไม่เคยเห็นในรุ่นนี้มาวิ่งในสนามแข่งนานแล้วนะ หลายปีดีดักแล้วตั้งแต่ออฟโรดทูฟี่นะครับ รอบนี้เอากลับมาเล่นกันบ้างครับ แม่นั่นเป็นมือใหม่แจกกล่องทั้งหมดเลยนะสำหรับ ยู ที วี ในกลุ่มนี้ นำออกมาครับสำหรับหมายเลขแปดสิบหกนะครับเรวัตนะครับ ซี เอ็ก มอเตอร์ครับเมื่อกี้ก็เปลวดีเหลือเกินเรวัต ซี เอ็ก มอเตอร์โอ้โห เปิดโค้งกว้างๆเลยครับ เอาละครับเข้ามาสู่ทางตรงสุดท้ายครับเรวัต วีรพลนี่ โดนไปเหมือนกันนะครับตัวเหมือนกันวีรพลไม่ต้องแรงไม่ต้องเร็ว จับจังหวะให้เจอครับ แม่
คันนี้ล้อหลังไอ้เพลาหักมั้ง
แรงเหลือเกิน โอ้โหปิวแต่ละคันแต่ละคันเนี่ยสามเนินแรกนี่โอ้โหน่ากลัว เอามาครับธีรพลครับ เข้ามา
เนี่ยเพลาหลังหัก
อ๋อทำไมถึงช้าหลังนะครับปีกหลังนะครับห้อยไปแล้วบินไม่ไปแล้ว อยู่ในอ้วนสอนหมดยักษ์ชมอยู่อยู่ในรุ่นของ ยู ที วี อยู่นะครับ เดี๋ยวจบจาก ยู ที วี เราจะพักเบรกประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็รอเข้าสด ในรุ่นของซุปเปอร์หก ไปแล้วครับ เจ้าต้าครับคุณฟังฟ้าครับ โอ้ยต้าไปจองแล้วไปมาเขาหน่อยต้าเอ้ยกลัวหัวใจจะวาย ต้าเอ้ยกูหัวใจจะวาย โอ้ยเจ้าต้าครับนะฮะบุญรักใจแช่มชื่นครับเจอกับโกวิทครับยืนยงเออยืนยืนยิ่งครับโทษทีโกวิทยืนยิ่งครับแหมโกวิทหมายเลขเจ็ดครับสีส้มๆฮะ อุบลครับ เจ้าต้านี่ไปไหนก็ยืนมันโดดแต่ละดอกเนี่ยโอ้โหหัวใจผมจะวาย แม่ เจ้าต้านี่น่าจะมาเจอกับพ่อนะลูกกับพ่อมาด้วยกันครับ มาแล้วครับ โกวิทตามออกมาก่อนต้าตอนนี้โอ้โหต้าจำตรงนี้สวยครับลูกระนาดจำอย่างนี้ลูดมาอย่างนี้สวยมาก แล้วเจ้าต้าม้วนซ้ายตรงนี้สวยอีกแล้วครับดันเวลาเข้ามาครับดันเวลาโกวิทได้หรือเปล่า จะกดหนึ่งร้อยแต้มหรือเปล่ารอบแรกน่าจะร้อยแต้มเหมือนกันนะ รอบสองจะร้อยแต้มหรือเปล่า มาแล้วเออ สวยครับรุ่นนี้ดูดีๆครับ ไม่ไม่ไม่ต้องทีเดียว ตายเอ้ยโอ้ยมันโดดแต่ละลูกนี่โอ้โห น่าลุ้นน่าหวาดเสียวจริง โอ้ยเจ้าตาครับมาที่หลังครับ ลูกสุดท้ายครับตาครับต้องเบรกครับ อยู่ที่ผลวิ่งเวลาแล้ววิ่งเราจะแล้ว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 พร้อมกันอีกแล้ว โอ้ยเวลาหนึ่งสามศูนย์นี่เวลาเดียวกับ Super Open เลยนะครับ ขอปล่อยครับ ไปแล้วครับวิ่งคันเดียวครับ ก็ยังชั่วหน่อยไม่กดดันครับถ้าวิ่งสองคันนี้โอ้โหไปกันสุดเหมือนกัน ขอถ่ายท่านผู้ชมที่ชมอยู่สดด้วยนะ เดี๋ยวจบจาก ยู ที วี คันนี้แล้วนะครับ ในรอบนี้ ยู ที วี ต้องไปวิ่งป้ายสีน้ำเงินนะครับ service รถกันให้ดีนะครับเป็นลายชันลายป่านะครับลาย challenge แต่ไม่มีวินเอ้ยไปดูหน่อยแล้วไปดูหน่อยแล้วไปดูหน่อยแล้วเจ้าหน้าที่พยาบาลไปดูหน่อยแล้ว
อ้าว สุดแล้ว
เจ้าหน้าที่พยาบาลไปดูหน่อยแล้ว เจ้าหน้าที่พยาบาลวิ่งหน่อยครับ วิ่งหน่อยครับ อ่า ตัดเข้าคนละน้ำแป๊บนึง เราขอตัดเข้าคนละน้ำแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวมาเจอกันครับตัดเข้าคนละน้ำแป๊บนึงนะ ประสานออกไปแล้วครับ อ่าแล้วครับ โอ้นี้นี่ โอ้โห วัยรุ่นบ้านฉางรอบนี้ขับดีครับวัยรุ่นบ้านฉาง นำออกมาเลยนะครับวัยรุ่นบ้านฉางโอ้ยอนุรักษ์ครับใจเย็นๆโดดเดินจากนั้นรถอนุรักษ์นี่รถสูงนะครับ ยกขึ้นมาสูงวัยรุ่นบ้านฉางนี่เขาหมอบหมอบรถมาแล้วเตี้ยอุ้ยอนุรักษ์ อนุรักษ์อนุรักษ์อนุรักษ์ริบบิ้นขึ้นไปเป็นแถบครับ โอ้วัยรุ่นบ้านฉางครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับอนุรักษ์หมายเลขหนึ่งสองห้านี่โดนไปเป็นแถบเลยนะครับ แล้วก็วัยรุ่นบ้านฉางตอนนี้คุมเกมได้อยู่ครับ มาแล้วครับตีคู่กันขึ้นมา คันเล็กๆหมอกหมอกไหลหมอกนี่วัยรุ่นบ้านฉางครับ โยกโยกหมายเลขหนึ่งสองห้าอนุรักษ์ นี่ไทยเรียกที่ วัยรุ่นบ้านฉางตามหลังอยู่นะ วัยรุ่นบ้านฉางจะเอาทางตรงนี่แหละ รู้อยู่ วัยรุ่นบ้านฉางจะเอาทางตรงนี่แหละรู้อยู่เอาละทางตรงตรงนี้แหละมาแล้วครับ เข้ามากดเวลาทั้งคู่ครับ โอ้โห วัยรุ่นบ้านฉางอะอนุรักษ์ครับ ไปแล้วครับ จบจากคันนี้แล้วนะครับเราขอขยับ โอ บี นะครับไป line challenge นะครับการใช้ขยับ โอ บี ก็อยู่ที่ประมาณสักสองชั่วโมงเพื่อจะไปรอรับในรุ่นของ Super Open แล้วก็เที่ยวป่า Open ใน line challenge นะครับ แจ้งเอาไว้ก่อนนะเราขอปิดจอสักสองชั่วโมงครับเพื่อขยับไปตั้งกองถ่ายใหม่นะครับ ไปรอรับ line challenge นะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะอยู่ไลน์คู่ยาวๆทั้งวันเลยครับ วิ่งคันเดียวนะครับ เรวัตครับ มาครับ เรวัตครับแปดสิบหกครับ แต่วิ่งคันเดียวแต่วิ่งช้าดีนะที่เรวัตเนี่ย จี เอส Motor เออวิ่งคันเดียวนี่วิ่งช้ารู้รู้อย่างนี้ให้วิ่งทีละคันดีกว่า ปลอดภัย อ่ามาครับ เรวัตครับ มาครับวิ่งเก็บเวลาสุดท้ายครับในรุ่นของ ยู ที วี วิ่งเก็บเวลาสุดท้ายในรุ่นของ ยู ที วี ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับปิดช่องนะครับเพื่อจะทำการย้าย โอ บี ชุด โอ บี นะการย้ายชุด โอ บี